โอ้ ช่อนแถมงามเลยครับ นี่ครับ ใส่เบ็ดไว้นี่มีกินเหยื่อครับเนี่ย หมอบอยู่นี่ครับ ปลาช่อนครับ นี่ครับ พรานยืน ปลาหมอ ปลาหมอ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเย็นๆ ครับ 5 โมงเย็นครับ วันนี้หนุ่มโคราชพาเปลี่ยนบรรยากาศมาเลาะทุ่งนาครับ มาหาใส่เบ็ดครับ มาหาใส่เบ็ดเหยื่อไส้เดือนลองดูครับ มาเปลี่ยนบรรยากาศดูครับ จะเป็นยังไง หลังจากดักหนูมาหลายคลิปแล้วครับ วันนี้ก็มาพวกทีมงานพรานตาล ตาดมครับ พากันใส่ล่วงหน้าไว้แล้วครับ ไปครับ เดี๋ยวตามไปดูครับ เหยื่อเขียด เข้าใจเหยื่อเขียด ไปหลังวัดไอ้คีรีลม ไอ้คีรีลม เพื่อนนี่นะ เหยื่อกุ้ง วันนี้พามาใส่เบ็ดเหยื่อไส้เดือนครับ นี่แหละครับ เหยื่อไส้เดือน ปิดครึ่งตัว ใส่ไว้ประมาณกลางน้ำนั่นเลยครับ เบ็ด 60-70 คันครับ ใส่ไปทางนู้นเรื่อยๆ ครับ ใส่เบ็ดเหยื่อไส้เดือนครับวันนี้ เทคนิคการใส่ก็ไม่มีอะไรมากมายหรอกครับ ใส่ปิดครึ่งตัวครับ ใส่ไว้จะครึ่งน้ำครับ น้ำก็พอมีได้ใส่ครับ เขาฝนนี่ครับ ฝั่งนี้ก็น้ำใสๆ ครับ ใส่มาจากทางนู้นแหละครับ ใส่มาทางนู้นจัก 20-30 คันแล้วครับ เดี๋ยวตอนกลับพามาลุ้นครับ จะเป็นยังไงวันนี้ เหยื่อไส้เดือน อาทิตย์ก่อนมาใส่ก็มีผลงานให้ชมอยู่ครับ มารอดูอาทิตย์นี้เป็นยังไงครับ เดินกลับมาคันเห็นมันมีปลากินครับ ดูตัวใหญ่ครับ ปลาอะไร เหยื่อไส้เดือนครับ โอ้ ช่อนแถมงามเลยครับ นี่ครับ แต้มแรกมาแล้วครับ ช่อนครับ ใส่งามๆ ครับนี่ ไปครับ ไปดูเบ็ดรอบแรกครับ มันจะได้มาพอทำกับข้าวไหมครับ ไปดูเป็นพยายามรอบแรกครับ หากับข้าวค่ำกันครับ เป็นยังไง ไปลุ้นนำกันครับ มันมีปลากินครับ แต้มแรก ปลาอะไร ปลาหมอครับ แต้มแรกครับ ไปครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อเรื่อยๆ ครับ จะเป็นยังไง เหยื่อไส้เดือน วันนี้เหยื่อไส้เดือน ได้ปลาหมอมาตัวหนึ่งแล้วครับ ไปลุ้นกันต่อครับ แบกดูเบ็ดมา ได้ปลาหมอน้อยตัวเดียวครับ ไม่มีปลากินเบ็ดเลยครับ เหยื่อก็ไม่หายครับ เงียบจริงๆ ครับ ได้ปลาหมอน้อยตัวเดียว ไปครับ เดี๋ยวไปลุ้นครับ นี่ครับ ใส่เบ็ดไว้นี่มีกินเหยื่อครับเนี่ย หมอบอยู่นี่ครับ ปลาช่อนครับ นี่ครับ ตัวงามครับเนี่ย ใส่เบ็ดไว้บ่กินครับ <laughs> เห็นตัวเลยครับนี่ คักจริงๆ ปลา ใส่เบ็ดไว้บ่กินเหยื่อครับ กลับมาเหมือนมีปลากินกันนี่ครับ มาลุ้นดูครับ เป็นปลาคันหยอบๆ อยู่นี่ ไปทางไหน ปลาหมอครับ แต้มสองครับ สวยงามเลยครับนี่ นี่อีกแต้มหนึ่งครับ เหมือนมีปลากินครับ ดึงหยวบหยวบหยวบอยู่นี่ครับ ไป ปลาหมออีกไหมครับนี่ โอ้ ปลาหมอครับ ใส่งามๆ ก่อน ครับ อีกแต้มหนึ่งครับ ใส่งามๆ ปลาหมอ วันนี้ปลากินจนเงียบๆ ครับ วันนี้ไม่ค่อยมีปลากินเลยครับ เงียบจริงๆ วันนี้ ยังไงครับ ไปลุ้น พอได้ลุ้นครับ อ๋อ คันนี้ยวบยวบยวบอีกแล้วครับ มาลุ้นกัน ปลาอะไร ปลาหมอครับ ใส่งามๆ ครับ แต้มคันนี้อันหนึ่งครับ ดักไป เหมือนมีปลากินครับ อาจจะเป็นปลาหมอนี่ครับ เหยื่อไส้เดือน นี่ครับ พันอยู่ ปลาหมอ ปลาหมอ ตอนนี้เราจะใส่ทั้งเหยื่อเขียดเหยื่อไส้เดือนครับ เพราะว่าไส้เดือนจิหมดแล้ว ไปเดินจับเขียดมาได้อยู่อันนิดนึงครับ ก็เลยจะใส่สลับกันครับ ไส้เดือนก็ได้ลุ้นปลาหมอครับ ได้ลุ้นหลายปลาดีครับ เหยื่อเขียดก็ส่วนมากจะเป็นปลาช่อนครับ ก็นี่ครับผลงาน ได้มาสามแต้มครับปลาหมอ ก็ถือว่าพอมีแต้มมีตัวให้พี่น้องดูครับ ไปครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ มันมีปลากินนี่แหละครับ เหยื่อไส้เดือนครับ <coughs> คันอ่อนๆ ดูกัน ดูปลาครับ นี่ หมอ นี่ครับ อีกแต้มหนึ่งครับ ปลาหมอ ใส่งามๆ ครับ
มีเหยื่อเด้
ใส่เหยื่อแล้วบ่
ไหน
เอามาใส่แล้วบ่
ก็ได้หลายอยู่ คืออยู่นี่
ทางนี้ใส่ไว้เบิดแล้วเนี่ย แต่ทางเนี่ยมันเกี่ยวไปนั่นหั่นได้ใส่อยู่ตัวเจ้าเนี่ย สิบ่ได้ใส่ ต้องไปกู้มันมาไว้หรือวะ
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้เข้าเดิมแล้ว เราไปใส่มาจากไสน่ะ
ใส่ทางเทิงอ่ะ ใส่เบ็ดจัก 10 กว่าหลังอะ ได้โล 3 ตัวหนึ่งเลย เบ็ดง้างสองหลัง
ตรงไหน
มันคือว่าขึ้นไปทางเทิงเนี่ย มันตอนแรกมันจะไปใส่เดิ่นพุ่น ว่ามีปิกอัพเขาใส่ก้อนแล้วว่าซั่น เดิ่นหม่องที่ว่าหม่องน่าจะเป็นหม่องป่า หม่องเขาหม่องลำบ่เนาะ
ครับ สวัสดีบรรยากาศตอนเช้าครับ มาลุ้นรอบเช้าครับ มีปลากินเบ็ดไหมครับ เมื่อคืนก็พอมีผลงานให้ดูครับ ปลากินหางตัวครับเมื่อคืนนี้ ถ่ายให้ดูมีหมดครับ ถ่ายให้ดูได้เป็นบางส่วนครับ ปลามันกินหางตัวเนาะครับ มาดูเช้านี้มีตัวไหมครับ ไปลุ้นกันครับ รอบตอนเช้าเก็บเบ็ดมาหมดแล้วครับ เก็บเบ็ด 50 คัน มีเห็นปลาจักตัวครับตอนเช้า แต่เห็นทีมงานแบบมีปลากินเบ็ดตัวหนึ่ง ปลดไปให้แล้วครับ ไปครับ เดี๋ยวพาไปลุ้น ไปดูผลงานของพรานตาล ผลงานรวมของทีมงานกันครับ วันนี้เป็นยังไง เพราะวันนี้ปลากินเชิงหางตัวครับ เดี๋ยวพาไปดูผลงานรวมกันครับ